มัทธิวบทที่ 25 ข้อ 31 ถึง 36 คำอุปมา ในมัทธิวแกะและแพะ หากท่านอ่านพระกิตติคุณมัทธิว ท่านจะพบว่าพระเยซูทรงเทศนาแก่ผู้คนถึง5ครั้ง อย่างไรก็ตามในตอนท้ายของการเทศนานั้น พระองค์ทรงเล่าเรื่องเกี่ยวกับการพิพากษา เพื่อให้ผู้ฟังสามารถนำพระวจนะไปพิจารณาและตัดสินใจได้อย่างเหมาะสม อุปมาเรื่องแกะและแพะ ในมัทธิวบทที่ 25 เป็นคำสอนครั้งสุดท้ายของพระเยซู ในบทเทศนาครั้งสุดท้ายของพระองค์ในพระกิตติคุณมัทธิว ในพื้นที่ที่พระเยซูประทับอยู่ มีแกะและแพะจำนวนมาก คนเลี้ยงแกะต้องปล่อยให้แกะและแพะออกไปกินหญ้าด้วยกัน ในระหว่างวัน จากนั้นจึงแยกพวกมันและใส่ไว้ในคอกของแต่ละตัวก่อนช่วงค่ำ หากปล่อยให้แกะและแพะอยู่ด้วยกันตลอดทั้งคืน แพะจะไปรบกวนแกะ พระเยซูทรงตรัสกับผู้คนว่า เหมือนกับที่คนเลี้ยงแกะแยกแกะออกจากแพะ ในวันสุดท้ายของโลก พระเจ้าจะทรงแยกผู้คนทั้งหมด ผู้ที่ได้รับการช่วยให้รอด จะถูกรวบรวมเหมือนแกะและส่งไปทางขวามือ ส่วนผู้ที่ต้องถูกพิพากษาจะถูกรวบรวมเหมือนแพะและส่งไปทางซ้ายมือ ในเวลานั้น พระเยซูทรงตรัสกับผู้ที่อยู่ทางขวามือ ซึ่งเป็นฝ่ายของแกะว่า ท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่ได้รับพระพร เพราะว่าเมื่อเราหิว ท่านทั้งหลายก็ได้จัดหาให้เรากิน เรากระหายน้ำ ท่านก็ให้เราดื่ม เราเป็นแขกแปลกหน้า ท่านก็ได้ต้อนรับเราไว้ เราเปลือยกาย ท่านก็ได้ให้เสื้อผ้าเรานุ่งห่ม เมื่อเราเจ็บป่วย ท่านก็ได้มาเยี่ยม เอาใจใส่เรา เมื่อเราจำอยู่ในพันธนาการ ท่านก็ได้มาเยี่ยมเรา ผู้ที่อยู่ทางขวามือตอบว่า ไม่ว่าเราจะคิดอย่างไรก็ตาม เราไม่เคยทำสิ่งเหล่านั้นให้กับพระองค์เลย พระเยซูตรัสว่า ซึ่งท่านได้กระทำแก่คนหนึ่งคนใดในพวกพี่น้องของเรานี้ ถึงแม้จะต่ำต้อยเพียงไร ก็เหมือนได้กระทำแก่เราด้วย นอกจากนี้ พระเยซูยังตรัสกับผู้ที่อยู่ทางซ้ายมือ ซึ่งเป็นฝ่ายของแพะว่า พวกท่านจะต้องไปสู่ไฟนิรันดร์ เพราะว่าเมื่อเราหิว ท่านก็มิได้ให้เรากิน เรากระหายน้ำ ท่านก็มิได้ให้เราดื่ม เราเป็นแขกแปลกหน้า ท่านก็ไม่ได้ต้อนรับเราไว้ เราเปลือยกาย ท่านก็ไม่ได้ให้เสื้อผ้าเรานุ่งห่ม เราเจ็บป่วยและจำต้องอยู่ในพันธนาการ ท่านก็ไม่ได้มาเยี่ยมเรา ผู้คนทางซ้ายมือตอบว่า ไม่จริง หากสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับพระองค์ เราจะต้องดูแลพระองค์แน่นอน พระเยซูตรัสว่า ซึ่งท่านมิได้ทำแก่ผู้ต่ำต้อยที่สุดสักคนหนึ่งในพวกนี้ ก็เหมือนท่านมิได้กระทำแก่เราด้วย พี่น้องทุกท่าน พระเยซูตรัสว่า หากเราปรารถนาจะได้รับชีวิตนิรันดร์ เราจะต้องรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านของเรา พระองค์ยังตรัสด้วยว่าการรักเพื่อนบ้านนั้นไม่ควรจำกัดเพียงผู้ที่รู้จักดีหรือผู้ที่เราเคารพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเพื่อนบ้านที่อ่อนแอและขัดสนรอบตัวเรา พระองค์สอนเราว่าการรักพวกเขาก็คือการรักพระเยซูและรักพระเจ้า การฟังพระวจนะนั้นสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือการนำพระวจนะไปปฏิบัติ พระเจ้าทรงเน้นย้ำถึงความสำคัญของการกระทำเช่นนี้ตั้งแต่การเทศนาครั้งแรกจนถึงครั้งสุดท้าย ข้าพเจ้าปรารถนาให้พวกเราทุกคนที่รักพระเจ้าได้นำพระวจนะของพระเยซูไปปฏิบัติ โดยการดูแลและปลอบประโลมเพื่อนบ้านและผู้ที่กำลังประสบความยากลำบากรอบตัวเรา